ทำไมถึงเรียกว่า อันตรายนะครับ ทำไมจะต้องเตือน เพราะว่าท่านกำลังเอาตัวเองเข้าไป เสี่ยงนะครับ ในจุดที่เป็นภัยอันตรายนะครับ ได้แก่อะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือเสี่ยงที่จะเสียทรัพย์ ข้อที่สอง เสี่ยงที่จะถูกคุกคามทางเพศนะครับ สาม เสี่ยงที่จะเสียเวลาเปล่านะครับ ข้อที่สี่นะครับ เสี่ยงที่จะรับเอาสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งไม่ดีเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ชีวิตของท่านนะครับ สี่ข้อนี้เป็นอันตรายที่น่ากลัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาขยายความให้ฟังนะครับ ไล่ไปตามลำดับข้อแรกนะครับ เสี่ยงที่จะเสียทรัพย์ แน่นอนว่าการเดินทางไปเนี่ยนะครับ เจ้าพิธีหรือเจ้าสำนักเขาไม่ทำให้ท่านฟรีแน่นอนนะครับ มีค่าใช้จ่ายที่อาจจะเรียกให้สวยหรูหรือมีวิธีการในการเรียกต่างๆนานานะครับ ว่าเป็นค่าครู ค่ากระทำพิธีต่างๆ อาจจะบอกเหตุผลต่างๆ ว่าเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ในการจัดหามวลสารจัดหาแผ่นทองคำเปลวหรือว่าอะไรสิ่งเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เป็นค่าวิชานะครับ ก็อาจจะเรียกว่าค่าครู ซึ่งอาจจะมีหลายมาตรฐานหรือว่าหลายราคานะครับ เป็นมาตรฐานธรรมดาทั่วไปราคาหนึ่ง เป็นมวลสารพิเศษอีกราคาหนึ่ง หรือว่าเป็นชั้นครูอีกราคาหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีการแบ่งนะครับ หลากหลายกันไปแล้วแต่สำนักหรือเจ้าสำนักจะตั้งขึ้นมานะครับ มีเหตุผลมีคำอธิบายต่างๆนานาเพื่อให้เราเนี่ย ยอมรับแล้วก็อยากจะทำพิธีนะครับ โดยยอมจ่ายนะครับ ก็จะมี วิธีการต่างๆนะครับ ในการล่อลวงนะครับ อันนี้ท่านก็จะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในจุดนี้นะครับ ข้อแรก ข้อที่สองนะครับ เสี่ยงที่จะถูกคุกคามทางเพศหรือว่าเสียตัวนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงหรือว่าสุภาพสตรีนะครับ ซึ่งก็จะเห็นเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ แล้วก็ในโซเชียลมีเดียต่างๆ มาเป็นระยะๆนะครับ ตลอดนะครับว่ามีการ ถูกล่อลวงเข้าไปกระทำชำเราในสำนักอาจารย์สักยันต์หรือว่าในสำนักเจ้าพิธีต่างๆนะครับ แม้กระทั่งพระสงฆ์บางวัดนะครับ ก็เคยมีข่าวเหมือนกันนะครับ ก็รับทำพิธีเหล่านี้นะครับ สุดท้ายก็เรียกนะครับผู้ทำพิธีเข้าไปอยู่สองต่อสอง แล้วก็มีการ ลวนลามนะครับ กระทำชำเราข่มขืนนะครับ ก็จะมีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ จริงๆก็ต้องระวังทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชาย เพราะว่า เดี๋ยวนี้นะครับ เจ้าพิธีก็มีเป็นเกย์ก็มีนะครับ เป็น แอล จี บี ที ข้ามเพศรักร่วมเพศ เยอะแยะครับ ตอนนี้เป็นความเสี่ยงที่ต้องระวังกันทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็เป็นความเสี่ยงที่อันตรายเหมือนกันนะครับ ข้อที่สามก็คือเสี่ยงที่จะเสียเวลาเปล่านะครับ เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า มันไม่ทุกคนหรอกครับที่ไปทำพิธีเหล่านี้แล้วชีวิตจะดีขึ้นนะครับ มันก็เหมือนกับการที่มีข่าวมาว่าไปขอหวยกับ สถานที่นี้นะครับ กับรูปปั้นนี้แล้วเนี่ยจะกลับมาร่ำรวยถูกหวยชีวิตดีขึ้น คนก็แห่หลั่งไหลกันไปขอเป็นล้านนะครับ เรือนแสนเรือนล้านคน แต่มีแค่หนึ่งคนเท่านั้นแหละครับที่สมหวัง หรือมีน้อยคนนะครับ มีถ้าที่เป็นเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าน้อยมากนะครับ เท่านั้นคนที่สมหวังนั่นแหละ ก็คือไม่เสียเวลา แต่คนที่เหลืออีก เท่าไหร่ครับสิ่งสิ่งเหล่านั้นก็คือเป็นการเสียเวลาทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเสียเวลาเดินทางเพราะบางทีอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละภาคนะครับ อยู่ภาคใต้เราอยู่ภาคกลางต้องเดินทางไปภาคใต้อย่างเงี้ยนะครับก็คือเสียเวลาไปแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับเสียทรัพย์ด้วยนะครับมันก็จะเป็นการเสียเวลาเปล่าแทนที่จะเอาเวลาของท่านไปทำมาหากินไปคิด วิธีการที่เป็นหลักเป็นเหตุเป็นผลนะครับในการ สร้างสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์กับลูกค้าหรือว่าความต้องการของตลาดนะครับไม่ว่าท่านท่านจะทำพิธีหรือไม่ทำพิธีนะครับสุดท้ายจะต้องกลับมาทำมาหากินเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการไปโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเนี่ยแน่นอนเสียเวลาแน่นอนนะครับข้อที่สี่นะครับข้อนี้น่ากลัวข้อสุดท้ายก็คือท่านกำลังเสี่ยงที่จะรับเอามวลสารอัปมงคลหรือสิ่งไม่ดีเข้าสู่ร่างกายและก็ชีวิตของท่านเพราะว่าบรรดาไสยศาสตร์หรือว่าไสยเวทเนี่ยมีสำนักหมอผีตัวนี้ก็ยังมีอยู่ มีวิชาเหล่านี้จริงนะครับอันนี้ไม่นับพวกที่เป็นมิจฉาชีพแบบล่อลวงจริงๆอ่าตัวเองไม่มีความสามารถในการทำพิธีจริงไม่มีพลังจิตไม่ไม่ได้เรียนไสยศาสตร์มาแต่ก็อุปโลกตัวเองขึ้นมานะครับอันนั้นไม่นับนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องสำนักที่เขาเรียนเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับทำพิธีได้จริงนะครับที่เป็นข่าวว่าทำให้ศัตรูเนี่ยตายโดยไม่ทราบสาเหตุเศษตะปูเข้าท้องอะไรพวกนี้นะก็ยังมีอยู่นะครับยังมีคนทำได้มีหมอผีที่เรียนทางด้านนี้โดยเฉพาะและก็ทำได้จริงๆก็มีแล้วก็รับจ็อบรับงานรับเงินนะครับตามใบสั่งนะครับ เพื่อไปทำร้ายศัตรูนะครับและก็หนึ่งในวิชาที่หมอผีเหล่านี้เรียนเพื่อจะทำมาหากินก็คือเป็นวิชาณหน้าทองนี่แหละครับเป็นวิชาณหน้าทองแบบไสยศาสตร์นะครับซึ่งมันจะมีการใช้มวลสารของสิ่งที่เป็นกระดูกผีหรือว่าสิ่งอัปมงคลของต่ำต่างๆเข้ามาผสมเป็น น้ำมันนะครับเจิมแต้มทำใบหน้าก่อนที่จะปิดทองหรือ ใน มวลสารใน พิธีการบางอย่างขั้นตอนบางอย่างในขณะที่ทำพิธีณหน้าทองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หากว่ารับสิ่งเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายแล้วนะครับท่านจะมีชีวิตที่ ตกต่ำนะครับทำอะไรก็ไม่เจริญนะครับ ค้าขายไม่ไม่ไม่เจริญนะครับทำการงานก็ ไม่ ไม่ก้าวหน้านะครับ ชีวิตก็จะตกต่ำนะครับทำหากินไม่ขึ้นเอาง่ายๆแล้วก็ราศีไม่มีนะครับ ดู เหมือนคน ไม่ไม่มีชีวิตชีวานะครับใบหน้าหมองคล้ำนะครับไม่มีเสน่ห์นะครับ จะตรงกันข้ามกับที่ท่านต้องการเลยนะครับ มันอาจจะมีในช่วงแรกนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีผลร้ายแรงตามมานะครับเดี๋ยวนี้เรามาขยายความกันยาวๆในส่วนของข้อนี้ข้อสุดท้ายนะครับผม วิชาหน้าหน้าทองเนี่ยก็คือเป็นวิชาทางไสยศาสตร์นะครับ อันนี้เป็นความชัดเจนแน่นอนนะครับ เพราะว่าวิชาทางไสยศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องของการบังคับทางจิตวิญญาณนะครับ อันนี้ก็ขอมาเล่าให้ฟังในมุมมองของอาช่องเชื่อของแอดมินนะครับ ท่านอาจจะไปอ่านหรือว่าไปฟังจากที่อื่นมาคล้ายๆกันนะครับ หรืออาจจะแตกต่างกันจากนี้จากที่ผมเล่าเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมเองก็มีการเข้าไปสัมผัสโดยตรงกับเรื่องของไสยศาสตร์ไสยเวทการกระทำของไสยนะครับ ความเชื่อนะครับเป็นสิ่งที่มีผลกับชีวิตเรานะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเชื่ออะไรนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณและก็สติปัญญานะครับ โดยเฉพาะไสยศาสตร์นะครับ ตัวผมเองก็ขอเตือนนะครับสำหรับทุกท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปถลำลึกนะครับ ว่าอย่าไปยุ่งเลยเสียดีกว่านะครับ ไม่มีอะไรนะครับได้มาโดยเปล่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับสำหรับคนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะครับในมุมมองของผมนะครับแอดมินช่องเชื่อก็คือเป็นวิชาทางไสยศาสตร์ที่เป็นการบังคับทางจิตวิญญาณให้คนอื่นเนี่ยมาชอบนะครับ หรือว่ามารักหรือมาถึงขั้นขนาดว่าคลั่งไคล้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ระดับนะครับของการกระทำวิชานะครับ ซึ่งวิชาไสยศาสตร์เนี่ยมันมีหลายแขนงแต่วิชาที่มีชื่อเสียงแล้วก็ตกทอดสืบต่อเรียนกันมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีวิชาหน้าหน้าทองนะวิชาคงกระพัน แล้วก็วิชาชาตรีเนี่ยประมาณนี้หรือว่าวิชาหนังเหนียวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แบ่งเป็นสองสายถ้าจะเรียกให้สั้นๆนะครับ ก็คือสายเสน่ห์ก็คือเน้นทางด้านเมตตามหานิยม ก็คือวิชาหน้าหน้าทองนี่เองนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายๆวัดนะครับ มีการกระทำพิธีกรรมไสยศาสตร์ตัวเนี้ยนะครับ เพื่อเป็นจุดเรียกว่าชักนำญาติโยมให้เข้าวัดนะครับ ก็เป็นเจตนาที่ดีนะครับ แต่วิธีการนี้ต้องดูกันนิดนึงนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ซึ่งสำนักพุทธก็น่าจะดูแลอยู่ในส่วนนี้นะครับ ผมก็ไม่ขอก้าวล่วงแล้วกันนะครับมีนะครับการใช้สิ่งที่เป็นแผ่นทองคำนะครับ ก็เลยเรียกว่าหน้าหน้าทอง แปะเข้าไปที่บริเวณใบหน้านะครับ นะตามชื่อเลยนะครับมีมีทองแล้วก็มีหน้ารวมกัน แล้วก็มีนะ นะก็คือการลงอักขระอักขระก็คืออักษร ที่มีการผูกด้วยพลังจิตนะครับ อาจจะเป็นอักษรขอมนะครับส่วนใหญ่ไสยศาสตร์ของไทยเราเนี่ยก็จะมีอิทธิพลได้รับมาจาก ทางเขมรนะครับไสยศาสตร์ส่วนใหญ่จะมาจากเขมรนะครับ แต่จริงๆก็จะมีอักขระ ล้านนาทางเหนือนะครับ อักขระภาษามอญภาษาพม่านะครับ อักขระภาษาทางฮินดูทางอิสลามนะก็เป็นไสยศาสตร์สายแขก ทางใต้นะครับก็มีแต่ละภาคของประเทศไทยก็จะมี ไสยศาสตร์เนี่ย รุ่งเรือง สืบทอดกันในรูปแบบในสำนักในสายวิชาที่แตกต่างกันไปนะครับ จะมีแต่ละสำนัก รายละเอียดของการ วิธีการที่ต่างกันนะครับ คาถาอักขระที่ใช้นะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็คนละสายคนละสำนักก็จะต่างกันนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์จากรุ่นสู่รุ่นนะครับซึ่ง อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นก็คือไสยศาสตร์มันเป็นเรื่องของการบังคับทางจิตวิญญาณนะครับ อาจจะมีการใช้มวลสารอาถรรพ์เข้ามาประกอบนะครับไสยศาสตร์นะครับก็จะมีการใช้ มวลสารอาถรรพ์นะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือผงพราย ผงกระดูกผีเนี่ยครับผงกระดูกของคนที่ตายแล้วเนี่ยครับ อ่าก็จะมีเคล็ดของการเอามาต้องเป็นผีแบบตายโหงนะหรือว่าเป็น ตายท้องกลมหรือว่าอย่างเงี้ยนะครับจะมีเคล็ดของไสยศาสตร์แต่ละสายวิชาเขานะครับ หรือผีเด็กอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับก็จะมีน้ำมันน้ำมันพรายหรือว่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีส่วนผสมเข้ามาใน ใน น้ำมันที่ทาลงบนใบหน้าก่อนที่จะแปะทองคำเปลวนะครับหรือว่า จะมีวิธีการต่างๆนานาให้มันมีส่วนผสมที่เป็นอาถรรพ์นี้เข้าไปนะครับ อันนี้แหละฮะคือ ตัวที่อันตรายนะครับอันตราย ก็ที่ผมบอกไว้ก็อย่าไปยุ่งแต่ถ้าเป็นความรู้ก็รู้ไว้นะครับผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับ หน้าหน้าทองเนี่ยก็คือหนึ่งมีหน้าคืออักขระนะครับหน้าก็คือใบหน้าของเรานี่แหละ ทองก็คือแผ่นทองคำเปลวนะครับ ทองคำเปลวนะไม่ไม่ใช่ทองเป็นแผ่นๆนะครับ ก็ทองคำเปลว บางความเชื่อนะครับก็บอกว่าจะต้องปิดที่บริเวณนั้นบริเวณนี้ของใบหน้านะครับ บริเวณสี หน้าผากศีรษะ แก้มนะครับ หรือทั้งใบหน้าหรือจมูกหรือปากหรือเปลือกตา ก็จะมีเปลือกตาด้านในด้านนอก อ่า ก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันไปนะครับ บางก็ว่าติดที่เปลือกตาเนี่ยใครสบตาก็จะนะหลงเสน่ห์ ติดที่ปากพูดจาอะไรก็ใครก็ชอบนะ มีคารมคมคาย ด่าไปแล้วก็ไม่โกรธอะไรประมาณนี้ ติดที่ใบหน้าทั่วใบหน้าเลยก็ใครมองก็จะเห็นเป็นหน้า มีออร่า มีราศี ดูอ่า ดูมีเสน่ห์ประมาณนี้นะครับ มองเห็นแต่ไกลนะครับ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชม ติดที่หน้าผากก็ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เป็นอุณาโลม เป็นบริเวณสีนะครับ บางความเชื่อก็เป็นจุดที่ อ่า เพิ่มสิริ เพิ่มความเป็นเสน่ห์นะครับ บริเวณด้านบนเพราะอยู่สูงด้วยนะครับ ก็จะมีการลงอักขระบริเวณนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นอุณาโลมนะครับ ถ้าตามความเชื่อฮินดูจะเป็นบริเวณตาที่สามด้วยนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ เป็นของมีค่านะครับ แล้วก็มันพอปิดเข้าไปแล้วมันก็เหมือนซึมเข้าไปในผิวหนัง แล้วก็สะท้อนแสงทำให้ดูหน้าในวาวขึ้นสปาหรือสถานเสริมความงามก็มีการ ใช้แผ่นทองคำเปลวเนี่ยไปไปไปผสมในครีมหรือว่าผสม ในการสปาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีใบหน้าที่ ดูสว่างขึ้นนะครับ ก็มันมาจาก เศษของทองนะครับที่เข้าไปในในรูขุมขนในผิวหนังนั่นเองนะครับ บางสายวิชาก็คือมันซึมเข้าไปใต้ผิวเลยนะ หายเข้าไปเลยจากแผ่นทองคำเปลวที่แปะอยู่เนี่ย ซึมหายวับเข้าไปปิดเข้าไปที่กระโหลกเข้าไปที่กระดูกเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็น ความเชื่อเป็นสายวิชาหนึ่งเหมือนกันนะครับ อาจจะเรียกว่าวิชากะโหลกทองคำกะ กะโหลกทองคำกะโหลกที่แปลว่าหัวนะครับ เป็นอีกสายวิชาแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากที่นิยมกันตอนนี้ที่เป็นกระแสกันนะครับ ก็จะ เป็นการปิดแผ่นทองทั่วหน้าแล้วก็ลงอักขระโดยการ ใช้หมึกปากกาบ้างใช้ เหล็กจานลงอาคมบ้างนะครับ แล้วก็บางสำนักก็จะมีการทำส่วนผสมที่มีน้ำมัน ซึ่งน้ำมันตรงนั้นนะก็จะเป็นวัตถุอาถรรพ์อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อืมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะทำให้ มีเสน่ห์ ตามความเชื่อนะนะมีเสน่ห์ขึ้นมานะครับ มีเสน่ห์จากอะไรนะครับ มีเสน่ห์จากอย่างที่บอกก็คือว่าส่วนหนึ่งก็จากความออร่าของทองคำที่ปิดบนใบหน้านะครับ ทำให้ดูหน้าสว่างขึ้น ต่อมาคือมีเสน่ห์จาก อานุภาพของวัตถุอาถรรพ์บวกกับพลังจิตนะครับ อันนี้มีมีอยู่จริงนะครับ ผมพูดเล่าจากประสบการณ์ตัวเองนะครับ มีอยู่จริงนะครับ แต่อยู่ที่ว่า ผู้ปลุกเสกหรือว่าคุณธรรมของผู้ที่ทำพิธีฮะ มีอยู่ในระดับไหนนะครับ ถ้าเจตนาดีแล้วก็มีศีลมีธรรมนะครับ ก็ ก็ดีนะครับ ดี ก็จะสามารถ ล้างนะครับ ความอัปมงคลในวัตถุอาถรรพ์นั้น เปลี่ยนเป็นมงคลได้นะครับ เหมือนวัตถุมงคลสาย วัดละหารไร่หลวงปู่ทิมนะครับ ที่ โด่งดังกันในส่วนของพระเครื่องนะครับ ขุนแผนที่ผสมผงเถ้ากระดูกนะครับ ที่เรียกว่าผงพรายกุมารนะครับ ก็จะมีกรรมกรรมวิธีของท่านนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่ท่านมีมีเป็นพระสงฆ์ที่ มีพลังจิตมีศีลมีธรรมนะครับ ก็ทำให้ วัตถุอาถรรพ์นั้นนะครับ แปลเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุมงคลได้เหมือนกันนะครับ เป็นความเชื่อนะ ใครที่สัมผัสพลังพระเครื่องได้ก็ ก็จะรู้ดีนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ใครที่สัมผัสไม่ได้ก็เชื่อเลือกเอาว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนี้ไม่บังคับกันนะครับ ก็จะมีพลัง สามารถ ดลจิตดลใจหรือโน้มน้าวนะครับ ให้กับผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ที่ลงหน้าหน้าทองเนี่ยเคลิบเคลิ้มหลงไหลนะครับ ส่วนจะอยู่ได้นานแค่ไหน ก็อยู่ที่ หลายๆอย่างนะครับ อยู่ที่ความแรงของวัตถุอาถรรพ์อยู่ที่ความแรงของพลังจิต และก็อยู่ที่การปฏิบัติตัวนะครับ ของผู้ที่รับแผ่นทองคำเปลวนี้ แล้วก็วัตถุอาถรรพ์นี้เข้าสู่ร่างกายนะครับ ไสยศาสตร์เนี่ยมันมีข้อห้ามนะครับ ส่วนคนทำจะบอกหรือไม่บอกอันนี้ อันนี้ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมบอกไว้ได้เลยว่า มันมีข้อห้ามแน่นอน ถ้าเป็นไสยศาสตร์นะครับ มันมีข้อห้ามแน่นอน ถ้าใครทำไม่ได้หรือทำผิดข้อห้ามละเมิดนะครับ เรียกว่าผิดครู ผิดครูนะครับ คอควายรอเรือสระอู อันนี้เรื่องใหญ่นะครับ เรื่องใหญ่ นอกจากเสื่อมวิชาเสื่อมแล้วเนี่ย มันจะมีผลข้างเคียงนะครับ ซึ่งส่งผลต่อ พลังชีวิตนะครับ มัน มันมีผลกระทบอย่างที่ผมบอกอะ ไม่มีของฟรีนะครับ มันต้องมีการแลกนะครับ อืม คนที่ อ่า ทำให้ท่านเนี่ย เขาก็อย่างน้อยนะ ท่านเอาตังค์ไปแลกอะครับ อืม หนึ่งเสียตังค์แน่นอน สองก็คือ ถ้าท่านรักษากฎหรือข้อห้ามไม่ได้นะครับ ชีวิตท่านมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลง ทันทีและรุนแรงด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมัน มันแก้ยาก มันแก้ยาก ก็พยายามดูดู ใช้วิจารณญาณนะครับ ดีๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมว่าอย่าไปยุ่งดีกว่านะครับไสยศาสตร์ที่เป็น ลักษณะ คือทุกอย่างที่เป็นไสยศาสตร์นะครับผมว่าอันตรายนะครับอันตราย ดวงตกท่านจะมี แทนที่จะเป็นสง่าราศีหน้าตาท่านจะหมองคล้ำนะครับเหมือนคนป่วยนะครับ ใครเห็นเหมือนเหมือนผีเหมือนผีดิบเดินได้อย่างเงี้ยครับใครเห็นก็กลัวนะครับ อันนี้ผลข้างเคียงตัวอย่างนะที่ผมยกให้ฟัง แล้วก็ ฝันร้ายนะครับนอนไม่หลับ กินไม่ได้โอ้โหหลายอย่างหลายอย่างแล้วก็มีโรค ที่รักษาไม่หายนะครับ เป็นโรคทางจิตวิญญาณเป็นโรคทาง ทางสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ อ่า อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเป็นอีกมุมมองหนึ่ง หลายๆคนก็ลองเสิร์ชดูนะครับก็มีรายละเอียดที่มากกว่านี้นะมี สายวิชาต่างๆสำนักต่างๆนะครับ เล่าสืบต่อกันมานะครับมีการบันทึกเป็นตำรา เปิดเผยบ้างไม่เปิดเผยบ้างอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะนะครับลองไปดูนะครับ รายละเอียดนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเขาต้องการให้ท่านไปหาเขาเขาก็ไม่บอกข้อเสียหรอกครับเขาจะบอกแต่ข้อดีนะครับ นั่นแหละก็เป็น วิชาไสยศาสตร์เป็นวิชาทำมาหากินนะฮะมันมันไม่ใช่วิชาช่วยเหลือผู้คนนะครับ เป็นการทำมาหากินอ่า เอาง่ายๆเลยการช่วยเหลือผู้คนที่มีการแลกเปลี่ยน ถ้าเป็นไปได้เลือกที่จะไม่ไปยุ่งดีที่สุดนะครับ ไสยศาสตร์เนี่ยถ้าแปลตามอักษรเป็นศาสตร์หรือวิชาแห่งความหลับไหลไสยะไสยะก็คือพระนอนใช่ไหม ไสยะก็คือนอน เป็นวิชาของการหลับไหลลุ่มหลง นะครับ ยึดติด ส่วนพุทธศาสตร์ตรงข้ามเลยเป็นวิชาของการตื่นครับตื่นรู้ รู้ตัวไม่หลง แล้วก็ไม่ยึดคือปล่อยนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นชาวพุทธนะครับในฐานะที่ในฐานะที่ผมเป็นชาวพุทธผมก็ อยากสื่อสารถึงชาวพุทธ ทุกคนนะครับที่ฟังคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับก็ เท่าที่จะช่วยได้ในการเตือนนะครับเพราะผมเองก็เผลอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดอันนี้บอกบอกกันตรงๆนะครับ เป็นไปได้อย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปยุ่งไม่ว่าจะเป็นสายเสน่ห์หรือว่าสายเหนียวนะครับ อันนี้บอกด้วยความห่วงใยนะครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเติมอันนี้จะไม่คลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับ จะเป็นรายละเอียดที่เป็นเรื่องความเชื่อคลิปไหนที่เป็นความมุมมองส่วนตัวผมก็จะบอกนะแบบเนี้ยนะครับคลิปไหนที่เป็นรายละเอียดก็ ความเชื่อก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังแบบ ตามอักษรที่เขาบันทึกกัน นะครับ มาอ่านให้ฟังนะครับ แต่คลิปนี้ขอเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ขอเตือน ให้ ทุกคนนะครับ ตื่นรู้แล้วก็ อย่าไปลุ่มหลงนะครับ ใช้สติปัญญาใช้วิจารณญาณนำหน้า อย่าเอาศรัทธานำหน้าอย่างเดียวนะครับ นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้มีคลิป ใหม่ๆไปเตือนถึงมือถือท่านนะครับ เวลาที่เรามีการอัปเดตนะครับ แล้วก็อยากให้เรานะครับนำเสนอ อยากให้ผมนำเสนอ เล่าสู่กันฟังเรื่องอะไรนะครับ ก็เม้นมาใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ